มีแม่ชีค่ะพายเรือจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่สุดท้ายเหมือนโดนน้ำดูดลงลงไปอะค่ะแล้วเขาก็เหมือนเขาหาศพไม่เจอหาเรือไม่เจอ
อืม
บางคนเขาได้โชคจากที่นี่เขาก็ได้แบบต่อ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 กันเลยอย่างเช่นมีคนนึงเขาถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่ามู รายการที่พาทุกท่านสื่อสัมผัสไปกับโลกวิญญาณ และการบำรุงพระพุทธศาสนา
สวัสดีครับอ่าเราก็อยู่กับที่วัดอะไรดีเนี่ย
วัดไทรค่ะ
อ่าวัดไทรอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อ๋อเราอยู่กับน้องปอยใช่ไหมครับเนี่ยอ่าใช่ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็เป็นสไตล์จับเข่ามูกันก็คือเอาง่ายๆก็เราอยากให้น้องเขาแนะนำแล้วก็เชิญชวนแล้วก็วิธีการบนบานศาลกล่าวแล้วก็ตรงไหนไฮไลท์อะไรวันนี้เราก็ให้ชุมชนเขาอธิบายกันบ้างนะครับวันนี้
ใช่ค่ะชื่อปอยค่ะ
<laughs> เราให้น้องปอยกันเต็มที่เลยครับวันนี้ยกให้หน้าที่น้องปอย อ่าครับผม
ได้ค่ะ ถ้างั้นหนูขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ
อ่าครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะหนูนะคะเด็กหญิงณัฐการอิ่มใจนะคะชื่อเล่นชื่อปอยค่ะอายุสิบสี่ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะโรงเรียนอินบุรีนะคะ
ครับสวัสดีครับ โอ้โห
ก็วันนี้หนูจะเล่าประวัติวันนี้ให้ฟังนะคะถ้าเกิดผิดพลาดอะไรไปนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ
อ่าครับผม ครับผม
ค่ะโบสถ์วัดไทรนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านสวนมะปรางค่ะหมู่ที่ห้านะคะตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อืม
ตำบลชีน้ำร้ายเราก็มีที่มานะคะทำไมชื่อว่าชีน้ำร้าย
อ่าทำไมอะฮะ
ก็เพราะว่าคำว่าชีนี่ก็ย่อมาจากแม่ชีนะคะ
ย่อแม่ชีอ๋อตรงตัวเลยเหรออ๋อครับ
ส่วน ใช่ค่ะส่วนน้ำร้ายก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะก็คือ
น้ำร้ายอ้าวแล้วหมายถึงเป็นต้องเป็นน้ำร้ายอะฮะ
ก็คือว่าเมื่อก่อนนี้เขาเล่าต่อๆกันมานะคะก็ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องแล้วแต่ท่านเลยนะคะเพราะว่าบางบางครั้งเขาก็จะเล่ามีเท็จบ้างมีจริงบ้างนะคะ
อ่าครับผม อืมครับ
อันนี้เขาเล่ากันมาว่ามีแม่ชีค่ะเขาได้พายเรือจากข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางด้านฝั่งขนูนนะคะ
อ๋อฝั่งโน้น
คือเขาเล่ากันมาว่าแม่ชีจะพายเรือตรง เอ่อวัดบางปูนค่ะเขาจะพายข้ามแต่สุดท้ายเหมือนโดนน้ำดูดลงลงไปอะค่ะก็คือเป็นน้ำวน
วัดบางปูนครับ เป็นน้ำวนดูดลงไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเขาก็เหมือนเขาหาศพไม่เจอหาเรือไม่เจอหลังจากนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อตำบลนี้ว่าตำบลชีน้ำร้ายน้ำร้ายก็คือเป็นแม่น้ำที่มีกระแสที่ร้ายแรง
อืม อ๋อ ก็เป็นที่มาก็คือโดนแม่ชีโดนดูดไปนี่เองแล้วก็หาศพหรือหาอะไรที่ไม่เจอเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีที่อื่นที่ไปหาคนพบอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่เจอเลย
ใช่ค่ะเขาก็ตั้งชื่อตำบลนี้ว่าตำบลชีน้ำร้ายส่วนบ้านสวนมะปรางก็คือที่นี่เมื่อก่อนนี้จะเป็นสวนมะปรางเยอะค่ะมีต้นมะปรางเยอะ
อืม อ๋อก็คือตรงตัวเลยนี่เองอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะตามจริงไม่ได้ชื่อว่าวัดไทรชื่อเดิมของที่นี่มีชื่อว่าโบสถ์วัดทยานคำว่าทยาน
โบสถ์วัดพยานอ๋อ
คำว่าทยานนี้นะคะก่อนมาจากคำว่าทายานแปลว่าท้ายหมู่บ้านค่ะเมื่อก่อนชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณรอบๆวัดนี้จะไม่มีบ้านคน จะเป็นป่าหมดเลยค่ะแล้วก็จะมีต้นละนามต้นละนามนี้ก็คือชื่อวัดข้างๆตรงนู้นเลยอีกนิดนึงชื่อว่าวัดละนามนั่นแหละค่ะคือเป็นที่มาของชื่อวัดนี้แต่หนูไม่เคยพบเคยเจอนะคะว่าต้นละนามนี้คือเป็นลักษณะแบบไหนหนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้นนามคือเป็นอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าต่อมานะคะที่นี่คือที่ชื่อว่าวัดไทรได้ก็เพราะว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่งค่ะเขาเดินธุดงค์มาแล้วก็มาพบเจอวัดแห่งนี้นะคะแล้วซึ่งบริเวณโดยรอบท่านได้เห็นว่ามีทั้งต้นโพแล้วก็ต้นไทรขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นนะคะเขาก็เลยบอกให้ชาวบ้านหรือว่าคนในชุมชนช่วยเปลี่ยนชื่อที่นี่จากชื่อว่าวัดทยานให้เป็นชื่อว่าวัดไทรในปัจจุบันค่ะ
เดี๋ยว อ๋อครับ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ได้สันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะแต่ชาวบ้านไม่ทราบว่าเป็น
ดูแล้วมีความเก่ามากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่เขาไม่ทราบว่าเป็นเออเป็นอยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนปลายค่ะตอนนั้นหนูก็เลยมาหากันว่าเออที่นี่ตกลงแล้วจะเป็นอยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนปลายกันแน่ก็ดูจากอิฐแล้วก็ทรงประตูหรือว่าทรงหน้าต่างค่ะอิฐอันนี้ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะนำมาจากเตาเผาแม่น้ำน้อยค่ะเตาเผาแม่น้ำน้อยอยู่ที่
อืม แต่ผมดูทรงทรงโบสถ์แล้วเหมือนเป็นโบสถ์มหาอุดเลยนะไม่มี
ถูกต้องค่ะเป็นโบสถ์มหาอุดก็คือมีทางเข้าทางออกทางเดียวกัน
อ๋อ โอ้อย่างนี้ก็เนี่ยล้างอาถรรพ์ล้างมนต์ดำได้ดีนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็ความเชื่อของคนโบราณเขาเชื่อกันว่าโบสถ์ที่นี่สามารถล้างเอ่อสิ่งแบบที่สิ่งไม่ดีในตัวเราออกได้อย่างเช่นแบบว่าถ้าเราโดนของก็สามารถมา
อืม
แก้ที่นี่ได้หรือว่าแก้ที่โบสถ์มหาอุดและยิ่งมีต้นโพหรือว่าต้นไทรอยู่จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นค่ะ
ครับผมก็จะมีลัคนามีอะไรที่เขามีเทวดาประจำต้นไม้อยู่เต็มเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อตรงทรงประตูหรือว่าทรงหน้าต่างค่ะจะเป็นโค้งๆเหมือนกลีบดอกบัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อนี่ไง
อันนี้เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นเอ่อสัญลักษณ์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายอายุของที่นี่คาดประมาณกันไว้ว่าประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยปีค่ะ ใช่ค่ะปัจจุบันนี้เราจะเรียกหลวงพ่อท่านว่าหลวงพ่อวัดไทรนะคะแต่ถ้า
หลวงพ่อวัดไทร
ใช่ค่ะแต่ในอดีตเราจะเรียกกันว่าหลวงพ่อทยานหรือว่าหลวงพ่อขาว
อืมครับ
นั่นแหละค่ะ
อ้าวทำไมถึงต้องเป็นหลวงพ่อขาวอ่ะ
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนองค์ท่านองค์พระประธานค่ะเขาบอกว่าเป็นสีขาวแล้วก็ไม่มีเศียรด้วยนะคะไม่มีเศียรเขาก็เลยเรียกหลวงพ่อท่านว่าหลวงพ่อขาวหรือว่าหลวงพ่อทยานเป็นชื่อเดิมของหลวงพ่อนะคะที่ชื่อว่าหลวงพ่อทยานก็เป็นชื่อเก่าของที่นี่นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่นะคะเออจะตั้งติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังอันนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะอันนี้คือตอนนี้ก็ไม่ได้แล้งจนเกินไปถ้าเมื่อเดือนที่แล้วนี่จะน้ำจะแห้งแล้วก็มีเอ่อหาดขึ้นกลางแม่น้ำเลยอะค่ะ
อืม โอ้มีชายหาดกลางแม่น้ำด้วยอย่างนี้ก็เป็น unseen อีกที่หนึ่งเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นอกจากเที่ยววัดแล้วสามารถเที่ยวหาดตรงแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ใช่ค่ะก็
อ๋อเป็นหาดกลางแม่น้ำจืดนะครับไม่ใช่หาดกลางทะเล
ต่อมา ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเป็น unseen ได้ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
จุดนี้สุดยอดนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่มีโควิดมานักท่องเที่ยวก็ลดลงนะคะแต่พอเริ่มโควิดเริ่มหายนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆค่ะ
อ่า ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่ยังมีเรื่องเล่าของชาวบ้านอีกนะคะว่าเอ่อเมื่อก่อนนี้เขาเล่ากันมานะคะว่าโบสถ์ที่นี่เคยโดนเหมือนเป็นทหารพม่าค่ะมาสุมไฟเขาเรียกกันว่าหลอมลอกหลอมลอกก็คือการสุมไฟรอบพระพุทธรูปค่ะหรือว่าการลอกทองนั่นแหละค่ะแล้วหลวงพ่อท่านก็โดนตัดเศียรไปแต่ในการที่หลวงพ่อนะคะโดนตัดเศียรไปไม่ทราบว่าเป็นพม่าหรือว่าคนไทยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนนี้ก็อาจจะมีคนไทยตัดเศียรไปขายก็ได้นะคะเพราะว่าในยุคสมัยในสมัยเออ
อ๋อ อยู่กรุงศรีอยุธยาแตกแล้ว
กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นั่นแหละค่ะในยุคสมัยนั้นก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเรา
อืม แล้วก็มีคนไทยด้วยที่รู้เห็นเป็นใจเอาของเราไปขายกันเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือน
บางทีก็เนี่ยแหละครับ
เหมือนได้เงินเยอะอะค่ะเขาก็เลยเอาไปขาย แล้วก็ต่อมาก็มีชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะที่เขาเริ่มมาเอ่อปลูกบ้านอยู่แถวนี้เขาก็เหมือนรวมตัวกันนะคะเพื่อจะนำเงินมาบริจาคให้วัดแล้วก็จะมาบูรณะต่อเศียรให้ท่านแล้วก็สร้างหลังคาค่ะบูรณะต่อเศียรให้ท่านนี่คือต่อกันได้สำเร็จแล้วก็เหมือนเอาปูนใหม่หุ้มปูนเก่าด้วยแต่ปางของหลวงพ่อท่านยังเป็นปางเดิมก็คือปางมารวิชัยนะคะแต่เศียรนี้เหมือนเป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะ
ครับ อืม เสียงนี่ของฝีมือชาวบ้านไม่ได้ใช้กรมศิลป์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นฝีมือชาวบ้านก็เลยดูไม่สมส่วนกันกับลำตัวของท่านนะคะ
โอ้โห ก็ขนาดดูไม่สมส่วนแต่ก็มีความมนต์ขลังมีความสวยงามแล้วก็ ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลวงพ่อองค์พระประธานเขามักจะขอกันในเรื่องทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ
อ่าเห็นไหมครับ
หรือว่าเรื่องสุขภาพค่ะ
เอาแล้วครับเนี่ย
ส่วนสามองค์ด้านซ้ายมือฝั่งทางด้านนู้นจะขอกันในเรื่องบุตรค่ะอย่างเช่นมีบุตรใช่ไหมคะแล้วอยากได้เป็นบุตรผู้หญิงหรือว่าบุตรผู้ชายเขามักจะมาขอกัน
มาขอกันตรงนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนสามองค์ ทางด้านขวามือฝั่งนี้นะคะ
ครับ
ก็มาเขามักจะมาขอกันในเรื่องเอ่อสอบบรรจุข้าราชการค่ะหรือว่าเกี่ยวกับการงานการสอบเข้าโรงเรียนค่ะหรือว่าไม่ให้ติดเกณฑ์ทหารหนูเคยมาขอเรื่องการเรียนค่ะก็สำเร็จไป
อือหือ อืม สำเร็จด้วย
ใช่ค่ะเขาก็จะมาแก้กันก็คือเขาจะมาแก้ก็คือนำของสิ่งหนึ่งก็คือเป็นประทัดค่ะหลวงพ่อท่านชอบประทัด
อ๋อหลวงพ่อชอบประทัด
ชอบเสียงดัง
ชอบเสียงดังๆด้วย
แก้ได้ด้วยประทัด
ๆ ใช่ค่ะหรือไม่ก็จะเป็นขนมหม้อแกงหัวหมูไข่ต้มอันนี้คือแล้วแต่ท่านเลยค่ะว่าอยากจะบนยังไง ค่ะหรือว่าจะแค่ขอพรท่านก็ได้นะคะ
อืม อ่าแล้วพอทราบไหมว่าพระประธานอย่างเงี้ยเวลาสำเร็จอะไรแล้วอะ พวกคนที่เขามาจากข้างนอกเนี่ยเขาแก้บนด้วยกันอะไรฮะ ส่วนใหญ่เลยนะเอาโดยโดยพื้นฐานที่เราเคยเห็นเลย
ส่วนใหญ่เขาจะแก้บนด้วยประทัดค่ะ
ประทัดอ๋อประทัดเลยนะไฮไลท์แล้วอ้าว
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างของบุตรอย่างเงี้ย ในเรื่องของสามองค์บุตรเหมือน
เหมือนกันเลย เหมือนกันทั้งหมดค่ะ
ขออะไรก็ได้
ทั้งหมดเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทุกทุก ทุกองค์แต่ละองค์ก็มี
มีมีฤทธิ์
มีฤทธิ์
มีคุณต่างกัน
ช่วยในในแต่ละด้านแต่แก้ได้ประทัดเหมือนกันหมด
อ่า
ใช่ค่ะจะแก้ด้วยประทัดแก้ด้วยหัวหมูไข่ต้มอันนี้แล้วแต่แต่ส่วนมากเขาจะบนประทัดหรือไม่ก็เป็นบนสองอย่าง
อืม อ๋อ
หรือสามอย่างด้วยกันเลยก็คือหนูเคยเจอแบบว่าเป็นผลไม้หมากหรือว่าขนมโบราณแล้วก็มีหัวหมูไข่ต้มแล้วก็ประทัดอะค่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
เพราะว่าบางคนเขาได้โชคจากที่นี่ใช่ไหมคะเขาก็ได้แบบต่อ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 กันเลยอย่างเช่นมีคนหนึ่งคนหนึ่งก็เขาถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ
อืม
โอ้
<laughs> เขาก็มาแก้บนทุกครั้งที่งวดนั้นออกมาค่ะ
อ่า
ผมก็เข้าใจว่าอันนี้เราต้องแก้บนทีละอย่างทีละชุดนะเนี่ยอ
ใช่
อืม
ย่างนี้แก้บนทีเดียว
รวมกันเลย
ชุดเดียวได้โอ้โห
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับเป็นโบสถ์วัดไทรที่ไม่อยากให้พลาดต้องมาลองดูกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ที่เราเห็นว่าไม่มีหลังคาเนี่ยก็เพราะว่าเอ่อหลวงพ่อท่านไม่ให้สร้างอะค่ะก็คือเคยมีคนมาสร้างแล้วนะคะมา
หลวงพ่อหลวงพ่อนี่คือเป็นหลวงพ่อขาวนี้เลย
ใช่ค่ะคือ
เข้าไปเข้าฝันเข้าฝันโอ้
ใช่ค่ะ ไปเข้าฝันชาวบ้านว่าไม่ต้องการให้สร้างหลังคาค่ะ
อ๋ออยากให้คงสภาพคงสภาพที่มันมีอะไรเดิมๆอยู่หมดเดิมอ๋ออ้าวแล้วปอยที่นี่พี่มองไม่เห็นมีพระประจำวัดหรือประจำโบสถ์เลยอย่างเงี้ยเรานิมนต์พระจากวัดข้างนอกมาใช่ไหมครับ
เดิมๆแบบนี้อยู่แล้วประมาณนี้พอ ใช่ค่ะเราจะนิมนต์พระมาจากข้างนอกค่ะก็คือวัดละนามค่ะ
วัดละนามอยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
ค่ะวัดละนามนี้ก็จะดังเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนนะคะจะดังเรื่องหลวงปู่เจ๊กหลวงปู่ใหญ่ค่ะคือเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนองค์เป็นเจ้าอาวาสเก่าของ เอ่อวัดละนามค่ะแต่ท่านมรณภาพไปแล้วค่ะ
ท่านมรณะละสังขารแล้ว
ใช่ค่ะก็คือ เอ่อเมื่อก่อนนี้เขาจะมีนักท่องเที่ยวมาหรือว่าเป็นผู้ศรัทธากราบไหว้ท่านนะคะท่านก็ชอบให้พรแบบว่าขอให้สมหวังขอให้สมปรารถนาพอนักท่องเที่ยวคนนั้นเขาสมปรารถนาเขาบอกว่าเป็นคำคำหนึ่งค่ะที่ทุกคนจำได้ก็คือทุกคนถ้ามาหาหลวงปู่เจ๊กแล้วต้องกลับมาหาท่านทุกคนค่ะ
ครับ อืม จะ อืม
ใช่ค่ะก็คือท่านให้พรใครเขาก็จะสมหวัง
อ๋อไม่ว่าจะเราจะขออะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยขออะไรได้หลายเรื่องก็คือได้สำเร็จ
นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ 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 ก็คือใครที่ได้พรจากท่านก็จะสมหวัง
อ๋อ อืม
สมปรารถนาประมาณนั้นนะคะ
อืม
แต่หนูเกิดไม่ทันท่าน
อืม อืมถ้าอย่างนี้พี่ก็คงไม่ทันเหมือนกัน
ค่ะหนูเห็นแต่รูปปั้นค่ะ
<laughs> ไม่ อืมก็ยังมีรูปปั้นอยู่อ๋ออย่างนี้เราก็ไปกราบ
ใช่ค่ะ กราบไหว้ได้
รูปปั้นได้
ใช่ค่ะอยู่วัดนามถ้าเกิด
อืม เลยเข้ามาอีกหน่อยเป็นโบสถ์วัดไทร
ใช่ค่ะ
อื
ในหมู่บ้านเราก็มีอะไรหลายๆอย่างค่ะอย่างเช่นจักสานเป็นกลุ่มจักสาน
ม จัดสารจัดสรร
อืมเห็นเห็นแม่บ้านขายข้างนอกอยู่
ใช่ค่ะจะเป็นพวกพัดตะกร้าอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อืมอ่าแล้วอย่างนี้ปอยถ้าคนนอกเขาเขามาเที่ยวอย่างเงี้ย
หนึ่งในนั้น
ในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวบานการแก้บนอะไรเรียบร้อยแล้วอะเขาอยากเข้าไปวิถีชุมชนอย่างเงี้ยปอยมีแบบคำแนะนำไหมว่า เข้ามาบ้านนี้คุณป้านี้เขาจะสอนในเรื่องการจัดสารเข้าไปบ้านนั้นคุณป้าเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำเย็บผักผักร้อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เอ่อที่นี่ก็จะมีเป็นศูนย์ค่ะเป็นศูนย์
อ่าเป็นศูนย์เลยใช่ไหม
จะเป็นศูนย์จักสานใหญ่ในหมู่บ้านค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นศูนย์จักสานบ้านสวนมะปรางค่ะสามารถปักหมุดไปตรงนั้นได้เลยนะคะก็คือสามารถเปิดจี
ศูนย์จ้ะ อืม
พี เอส ไปได้ค่ะ
สุดท้ายนี้อ่าเราได้ทราบประวัติพระประวัติวัดแล้วก็วิธีการแก้บนถ้าอย่างเงี้ย ปอยมีแบบคำแนะนำที่อยากจะเชิญชวนคนมาเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อสามารถมาเที่ยวที่วัดไทรแห่งนี้ได้นะคะก็ถ้าอยากเจอมัคคุเทศก์น้อยอย่างหนูนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถมาได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเทศกาลก็จะมาเจอหนูนะคะ
อ่าน่ารักน่ารัก อ๋อ
ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาก็จะไม่ได้เจอหนูเพราะว่าหนูไปโรงเรียนนะคะ
อ่าต้องเรียนซึ่งต้องศึกษาแหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถมาที่นี่ได้สามารถปักหมุด จี พี เอส มาได้นะคะก็คือพิมพ์ไว้ว่าวัดไทรตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อืม ถ้าพิมพ์สั้นๆว่าเป็นวัดไทรสิงห์บุรีได้ไหม
ได้ค่ะสามารถพิมพ์ได้เหมือนกัน
อ๋อวัดไทรสิงห์บุรีก็ขึ้นได้อ๋อ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าอยากบอกหนูก่อนก็สามารถเอ่อทักแชทมาในเอ่อ
อ่าทักแชทได้นะครับ Facebook ก็มี
มาใน Facebook หนูได้ค่ะณัฐการอิ่มใจแต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ณัฐการอิ่มใจ
สะกดให้หน่อยได้ไหม
N A T T H A K A N
อ๋อครับ
I M J A I ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ข้างล่างไว้ให้ดูอ่า
ค่ะ
ก็ฝากน้องปอยไว้ด้วยครับ <laughs> เอาไว้อยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับก็
ค่ะ
มัคคุเทศก์น้อย
อ่ามัคคุเทศก์น้อยที่
แห่งวัดไทร
มีความรู้เกี่ยวกับวัดไทรมีความรู้เกี่ยวกับพื้นบ้านนี้เยอะนะครับก็โอเคนะครับอย่างเงี้ยดีมากเลยสนับสนุนครับ
ค่ะ
ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยากจะลาท่านผู้ชมครับอ่าน้องปอยเราลาผู้ชมผู้ชมกันดีกว่าลาไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เริ่มจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวันเธอกับฉันรักกันหวานชื่น เป็นบางโอกาสเรานัดพบกันกลางคืนว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่ จร แต่พอไม่นาน เธอจากบ้านเกิดเมืองเรา ทุ่งนาดูช่างเงียบเหงา จากบ้านเราเข้าพระนคร คงลืมเสียแล้ว น้องแก้วเคยรักมาก่อนมันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าต้องจรจากฉันไกล
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เซรั่มพันธุ์ไทย เซรั่มบำรุงผม